สวัสดีครับ หมอเก่ง Channel กลับมาพบกับไฮไลท์นัดที่สองครับระหว่างโรงพยาบาลมุกดาหารกับโรงพยาบาลหนองสูงติดตามได้เลยครับ
วันนี้เรามาพบกับช่องหมอเก่ง Channel แบบเฉพาะกิจกันหน่อยนะครับ วันนี้ทีมโรงพยาบาลเราจะเดินทางไปพบกับทีมที่ไหนก่อน โรงพยาบาลหนองสูงครับที่สนามผาสุกนะครับอำเภอดอนตาล นี่คือภาพบรรยากาศเรากำลังเตรียมเดินทางครับฝนก็กำลังจะลงแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
ยอมเสียฟรีคิกครับ
ครับตอนนี้ทีมโรงพยาบาลมุกดาหารเรามาถึงแล้วกำลังจะ
มีคมถอยต้องยอมเสียฟรีคิกระยะอยู่ที่
ลงสนามนะครับ ตอนนี้รอคุณหมอเก่ง Channel ปิดคลินิกอยู่ครับ ยังมาไม่ถึง <laughs> สงสัยตอนนี้เร่งตรวจคนไข้อยู่
ศูนย์นะวันนี้ห้าศูนย์ทีมหนองสูงทีมเก่าครับ
โอ้ย
เดี๋ยว
นี่
วันนี้ห้าศูนย์
นี
พร้อม
่
ไป เอากี่ศูนย์เอากี่ศูนย์ ครึ่งโหล เอาโหล
มา มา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  ระวัง ยิงเลยยิง
ไหนบอลดอกนี้โอ้
โอ้ย
สินวัฒน์ครับเอาหน่อยอู้เซเว่นแลนซักครับลูกสวนหัวโอ้ยลูกนี้
โอ้
ช่องนะครับโอ้ยบอกนี้ครับ
ย
จิกจังหวะลองทัดบอลกัน นะครับ เติมเกมไปทางกับข้างบ้างเซเว่น เติมจริงครับต้องไม่
โอ้ย
ครับถ้าไม่ยิงนี่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ไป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 
ต้องยิงครับ ต้องถอยครับแดงต้องถอยครับแล้วแดงต้องถอย โอ้ถ้าไม่ยิงนี่งานงอกครับต้องยิงตลอดครับพี่ โอ้ย อาซีดุยครับไม่งั้นกดดันไม่ได้
เออ เออ
ท่านผู้ชม
ไปไป อีกลูกอีกลูก
อาซีดุยแน่นอนครับท่านผู้ชม เอาละครับสวนกันนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอาซีดุยแน่นอนครับท่านผู้ชมวาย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 อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยหลุดครับงานงอกหรือแปลวเอาจ้าจ้า
ได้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 ยิงโอ้ย มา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 ดันดัน
เนี่ยลูกจะบุกมัน หัวโอ้
โอ้ย
เอาละครับ ท้ายเกมนะครับ ปันหัว
โอ้ย
โอ้โห อ้าวมีลูกไฮไลท์แล้วครับตอนนี้ลูกเตะมุมแล้วครับ
อีกกี่นาทีกี่นาที ไปเลย
งานงอกหรือเปล่าโอ้โห
เอา
เอาละครับจ๋าจ้า หัวอีก
โอ้ย
เลยครับ
เฮ้ย
ทั้งสองทีมเลยละพี่และขอ้ขอบพระคุณทุกทีมครับที่เดินทางมาทำการแข่งขันวันนี้
โอ ยอด
แมตช์วันที่ สิบเอ็ด
สุดยอด
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไม่สิไล่ออกอยู่ด้วยนี่ฮะ
แมตช์ต่อไปก็ยังอยู่ที่สนามผาสุคิงพาวเวอร์สเตเดียมแห่งนี้ครับ
ยิงจักลูกสัมผัสด้วยคนยิงประตูเป็นยังไง ทรงบอกเป็นยังไง มีความรู้สึกยังไงมือนี่
ท่านผู้ชมวันที่ สิบเอ็ด
เออโอ้ยใส่หลับใส่หลับแล้วแดงเอาไปใส่แล้วแดง
สิงหาคม ตรงนั้นครับ
ใส่แล้วแดงสวัสดีครับ
ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ได้จักลูกครับ
พูนพูน
ใส่ล่ะ
ขอขอบพระคุณคุณ
แดงเนี่ย
เอ้า
หมอเก่ง
มีความรู้สึกไงครับพี่แดง
ขอบคุณคนอื่นครับ
ก็
วันนี้วันนี้
สนุกครับสนุกครับสูสีครับวันนี้
มีสนามแห่งนี้ยุติครับเราจะ
ได้จักลูกได้จักลูก
ก็ชนะสองหนึ่งครับผมครับ
ยุติเครื่องเสียงจากพี่ภาเพียงเท่านี้
โอ้สุดยอดเลยเอาปะเอาวะลูกจะจักจักบาท
เราจะใช้เครื่องเสียงของ
<laughs> เดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัล
ครับครับ
หมูหันโลก
ก็จบการแข่งขันไปแล้วครับ มิตรภาพระหว่างโรงพยาบาลหนองสูงกับโรงพยาบาลมุกดาหารครับให้รางวัลแก่ผู้ชนะครับทีมเก่าของหมอเก่งเองครับโรงพยาบาลหนองสูงครับแพ้ชนะไม่สำคัญครับคือมิตรภาพดีๆระหว่างในการแข่งขันครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณมากเลยครับ